ในโลกของความไม่แน่นอน
ค่ะ
น้องฟางจริงๆน้องฟางก็ผ่านโควิดมาเนาะ
ตอนนั้นใช้คำว่าถ้าไม่มีระเบียบในเรื่องของการเงินถ้าเราไม่เก็บเงินณตอนนั้นคือแย่แน่ๆ
ครับ
เงินเก็บที่สะสมมาทั้งหมดก็เอามาใช้หมดเลยค่ะ
สมมุตินะถ้าเกิดโลกมันเปลี่ยนไปครับคนไปฟังเพลงนอกสถานที่ลดลง
ค่ะ
การจ้างงานน้อยลงเราจะทำยังไง
เขาว่านักร้องอะ คอแข็งทุกคน แกว่าจริงไหม เพราะว่าต้องชนแก้วทั้งคืน ห้ามป่วยห้ามตาย
ฟางรู้สึกว่าในทุกๆอาชีพในส่วนของโซเชียลมีเดียตอนนี้ค่อนข้างมีผลมากๆ
ครับ
ถ้าเรายิ่งทำโซเชียลมีเดียของเราให้มีฐานแฟนคลับให้น่าสนใจได้มากเท่าไหร่ มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ในหลายๆทาง
REEZLIVE The Lesson Podcast
รักรักพอแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
ใช
วัน่นี้เราจะมาพบกับนักร้องนำครับ วง
Unheartbroken ค่ะ
Unheartbroken ครับเป็นนักร้องมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
จริงๆ ถ้านับว่าเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นโฟกเป็นแบนด์ก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนปี3เลยค่ะ
ครับ ครับ
ยังเรียนหนังสืออยู่เลยตอนนั้น
อ่า
นะคะ แต่ว่า มีความแบบขยันใช้คำว่าขยันแล้วกัน <laughs> นะคะ
เออ โอเคครับขยันครับขยัน
ก็อยากเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยหารายได้เสริมไปด้วยค่ะใช่
ครับ ครับ
ก็คิดว่าประมาณเกือบ 6-7 ปีได้แล้วค่ะ
ครับโอเค
ประมาณนั้น
ประมาณ6-7ปีเนาะแล้วก็อะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบกลายเป็นนักร้องนำมืออาชีพเลยอะ
ค่ะ
แล้วที่บ้านเขาว่ายังไงกันบ้าง
ในส่วนนี้จริงๆตอนแรกพูดตรงๆเลยว่าไม่ได้คิดจะจริงจังเบอร์นี้เลย
ครับ เออเออไม่ได้คิดจริงจังเบอร์นี้แต่ว่าจับพลัดจับผลู
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ๆๆคือณตอนนั้นพอเราเริ่มทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอุ๊ยเงินมันก็สำหรับตอนนั้นเด็กมหาลัยการได้เงินมาแบบว่าเกือบ
ครับ อืมอืม ครับ
1,000 บาทเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างเยอะมากสำหรับเราเพราะว่าตอนนั้นคุณแม่ให้อาทิตย์ละ
อ่า ค่ะ
1,000 บาท
โอ้โอเค
ใช่ แล้วการไปนั่งร้องเพลงแบบว่า1ชั่วโมง2ชั่วโมงได้แบบว่า700-800 บาทคืออุ๊ยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เราก็เริ่มจากตรงนั้นก่อนนะคะก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ครับ
สักพักพอเรียนจบ ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไปสมัครที่ไหนเราก็อยากทำตรงนี้ไปก่อน
อืม ครับ
กลายเป็นว่ามันก็จริงจังขึ้นมาเฉยเลย
โอเค
นะคะก็เลยกลายเป็นอาชีพหลักตอนนี้เลยค่ะ
ที่บ้านเขาเป็นยังไงบ้างโอเคไหมกับการที่เราเลือกแบบการเป็นนักร้องมืออาชีพอะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆคุณพ่อค่อนข้างสนับสนุน
ครับ
อยู่พอสมควรเพราะว่าจริงๆคุณพ่อชอบให้แบบตอนแรกเขาซื้อกีตาร์มาให้เราเล่นเลยด้วยซ้ำ
เออ
แล้วเขาก็เห็นว่าเราแบบโอ๊ยก็ดูจะมาทางนี้นะอะไรอย่างงี้
เออมีพรสวรรค์นะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่พ่อก็แอบกังวลนิดหน่อยที่งานในส่วนนี้มันต้องทำในช่วง
ครับ กลาง คืน
night shift ถูกต้อง
อืม
เป็นช่วงทำกลางคืนแล้วเราก็เป็นผู้หญิง
ครับ
ในเรื่องของการแบบเดินทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็กังวลนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าเราก็เป็นเด็กดื้อ
เออ
<laughs> ก็เป็นเด็กดื้อที่คุณพ่อแบบตามใจค่ะตามใจแล้วก็เราว่ายังไงพ่อก็ต้องอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อาๆครับ ครับคุณพ่อแก้เกมยังไงครับ
ก็ทำได้แค่บอกว่าก็ไปไหนก็บอกแล้วกัน
อาโอเคก็คือ่
ใช
รู้ว่าเราจะทำงานเนี้ยเป็นงานเป็นอาชีพแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงห่างอยู่
ใช่ ค่ะ
ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะ
ถูกต้องแล้ว
อันเนี้ยพี่อยากรู้ครับว่าการร้องเพลงอะมันยากไหมถ้าเกิดคนหนึ่งคนอยากจะร้องเพลงเป็นอาชีพอย่างเงี้ยยากไหม
มันยากไหมเหรอคะ
อืมๆ
ถ้าจะให้ฟังพูดแบบตรงไปตรงมาเลย
ตรงไปตรงมาเลยตรงไปตรงมาเลย
อ่ะ อันนี้เชื่อว่า ไม่แน่ใจว่าจะเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
เอออายังไงครับ
นะคะ นักร้องจริงๆ ไม่ได้ร้องเพลงเพราะทุกคน
ค่ะ
อ่า
แล้วยังไงแล้วยังไง
การเป็นนักร้องไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องร้องเพลงเพราะ
ครับ
มันมีหลากหลายมากเลยค่ะนักร้องบางคนเอาใจลูกค้าเก่งมากเลย
อาครับ
หรือนักร้องบางคนดื่มเก่งมากๆเลยค่ะ
เออ
หรือนักร้องบางคนตลกมากๆเลย
เออ
สนุกมากๆคุยด้วย enjoy
ครับ
เพราะจริงๆแล้วในส่วนของการที่คนมานั่งฟังเราร้องเพลงหรือการที่จะมานั่งดูเราเป็นชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีความ ใส่ใจสนใจ แล้วก็ น่าสนใจมากพอสนุก
ครับ
enjoy ไม่น่าเบื่อ
ครับ
ก็เหมือนกันที่เราแบบว่าคบกับแฟนน่ะ
อืมๆครับ
เออถ้าเกิดไม่สบายใจก็ไม่อยากอยู่ด้วยถูกไหมคะ
อา
feel นั้น feel นั้นเพราะฉะนั้นใครก็สามารถเป็นนักร้องได้เป็นนักร้องที่ดีได้
อืม ครับ
แสดงว่าอยู่ที่ character แล้วฟัง
นะคะ
character ไหน
เออน้องฟาง character ไหนครับ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้แบบมีอะไรนะ
character แบบไหน
อยู่แล้วสบายใจ
อ่าฮะ
เป็นสาย entertain แล้วเราอะครับเป็นสายไหนอยากรู้
สวยตลกเสียงดี
เน้น ขายภาพค่ะ
<chuckles> ขายภาพ
<laughs> ขายภาพค่ะ
อยู่ด้วยแล้ว สดชื่น
อ่า
อยู่ด้วยแล้วสดชื่น
ใช้คำว่ามองมาแล้วสบายใจแล้วกันเออนะคะพูดตรงๆเลย
อ๋อโอเค อาอันนี้ พูดตรงๆครับ
ดูมั่นหน้ามากไหมคะพี่
เราไม่ต้องร้องเพราะครับไม่ต้องร้องเพราะหลังจากที่เราแบบเข้ามาในการทำเรื่องการ ร้องเพลง เต็มตัว
ค่ะ
มองเรื่องการไลฟ์ยังไงบ้าง
จริงๆฟังมองว่ามันไม่ใช่แค่อาชีพนี้เท่านั้นฟังรู้สึกว่าในทุกๆอาชีพ
ครับ อืม
ในส่วนของโซเชียลมีเดียตอนนี้ค่อนข้างมีผลมากๆนะคะก็คือถ้าใครที่สันทัดหน่อยหรือว่าถนัดมากหน่อยก็จะค่อนข้างได้เปรียบ
ครับ ครับ อือฮึ ใช่
มากกว่า
ครับ
อื่นๆนะคะโดยเฉพาะการค้าขายหรือ
อะฮะ อืม
ใดๆก็ตามนะคะการแบบว่าทำ
ครับ
marketing ออนไลน์ก็คือสำคัญ
อืม อืม
มากๆและยิ่งระบบหลังบ้านที่ต้องแข็งแรง
ครับ
นะคะตรงนี้ก็คือ ก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้แบรนด์ด้วย
อาโอเคแล้วน้องฟางใช้จุดนี้มาสร้างแบรนด์ตัวเองไหม
ค่ะ ใช้คำว่าพยายามที่จะค่ะกำลังอยู่ใน process อยู่เหมือนกัน
ครับ โอเคกำลังอยู่ใน
ใช่ค่ะ
process เนาะ
<laughs> ฟังรู้สึกว่าการหาความสุขการพักผ่อนพวกเนี้ย
อืม ครับ
มันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายๆ
อืม
แค่กลับบ้านเปิดมือถือแล้วก็
ใช่
search หา
ใช
นะคะเราสามารถดูอะไรก็ได้ที่เราต้องการที่เราผ่อนคลาย
่ ครับ แล้วสมมุติถ้าเกิดน้องฟางไลฟ์บ่อยๆ
นะคะ ค่ะ
พี่ก็จะเข้าไปดู
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ในตอนที่น้องฟางทำงานเห็นไหม
เป็นเกียรติมากเลยค่ะยินดีมากเลยค่ะ
เห็นไหมครับ ครับ แล้วคิดว่าตัวเองจะเริ่มต้นในการไลฟ์บ่อย เลยไหมครับหรือว่ายังไง
ก็อาจจะค่อยๆทำความรู้จักทำความคุ้นเคยไปด้วยเรื่อยๆอาจจะอาทิตย์ละ2วันอาทิตย์หน้าอาจจะ3วันก็ค่อยๆเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม ครับค่อยๆเพิ่มเนาะ
ใช
โอ่เคน้องฟาง ในการตั้งชื่อห้องไลฟ์อะครับเขาจะมี AI ในการเข้าใจเป็นคนแรกเนาะ
อา อ๋อค่ะ
ดังนั้นนะครับสมมุติถ้าเกิดเราอะตั้งชื่อให้ AI ครับเขารู้อะ
อืม
เขาจะนำส่งได้ดี
จริงเหรอคะ
อ่าใช่
อุ๊ยนี่ความรู้ใหม่มาก
ใช่สมมติถ้าเกิดน้องฟางร้องเพลงใช่ไหมก็สามารถใส่เข้ามาร้องเพลงได้
ๆค่ะ ค่ะ อา
ร้องเพลงฟังเพลงกันชิลๆ
ค่ะ อา
เขาก็จะรู้ว่าไลฟ์นี้เป็นเกี่ยวกับการร้องเพลง
อ๋อ
เห็นไหม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็การนำส่งก็จะดีขึ้นครับ
ๆ อาก็เป็นทริกเล็กๆใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
จริงๆฟางก็อยากจะทำเหมือนกันนะคะแล้วก็เห็นว่าหลายๆคนก็มีคนที่ทำในส่วนนี้อยู่เหมือนกันนะคะตอนเนี้ยก็
ครับ
อยู่ที่ใจเราแล้ว
เออโอเคครับก็อยู่
<laughs> ว่าเราพร้อมเมื่อไหร่
ที่ใจละ
<laughs> มันอยู่ที่ใจมากกว่านะคะจะทำทำได้แหละค่ะคิดว่าทำได้
ครับ โอเคทำได้แน่นอนครับก็เอางี้ง่ายๆก็คือวันนี้คุยกับน้องฟางเนาะสิ่งที่เราได้อะจริงๆน้องฟางมีของมี
ค่ะ
skill แล้วก็เคยขึ้นไลฟ์มาก่อนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่มันอาจจะต้องมี step เนาะที่จะทำให้เราขึ้นไปเป็น
ค่ะ
step ที่สองที่สามที่สี่
ถูกต้องเคยเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามาก่อนค่ะ
นะครับ อ๋อโอเค
ใช่เคยไลฟ์ขายเสื้อผ้ามือสอง
อืมอืมอืมครับ
มาก่อน แล้วคือมันแบบสนุกมากไลฟ์จนลืมเวลาประมาณแบบ5-6ชั่วโมงไปเลยแบบถ้าคนชื่นชอบฟังก็คิดว่า
อ่า ครับ
ทำได้แน่นอนอยู่แล้ว
จริงๆมันมีอุปสรรคหลายอย่าง
ค่ะ
คิดว่าอุปสรรคที่แท้จริงของตัวเองอะครับที่ยังไม่ได้ทำไลฟ์แบบสม่ำเสมอสักทีมันคืออะไรอะครับ
เรื่องหลักๆใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เป็นในเรื่องของอุปกรณ์
อุปกรณ์ครับ
การ set up ต่างๆที่เรา
อืม
กังวลว่าถ้าเรามาลองไลฟ์แบบตั้งกล้องเฉยๆ
ครับ อืมอืมอืม
แบบมือถือธรรมดาแบบไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าคุณภาพมันจะไม่ดีหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
ใช่แล้วก็ มันจะกลายเป็นว่าเราจะร้องไม่เพราะหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่มันอาจจะไม่เหมือนกับการที่เขามาฟังเราร้องจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เออ เออเออเออครับ ค่ะ โอเคก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์เนาะแต่ถ้าเราได้มีอุปกรณ์ที่ดีเราก็จะสามารถเริ่มมันได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับแล้วนอกเหนือจากอุปสรรคเรื่องของอุปกรณ์น้องฟางคิดว่าเป็นอะไรได้อีก
ค่ะ เป็นเรื่องของการจัดการเวลาของตัวเอง
อืมอืมอืม
เสียมากกว่า
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือ เคยมี คนมาชักชวนแล้วกัน
ครับ
ให้ไปทำเกี่ยวกับ VJ
อ่าอ่า
เป็น VJ ซึ่งเคยลองทำมาแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็พอทำพี่ๆเขาก็บอกว่าจะต้องมีการแบบเก็บชั่วโมง
ครับ
ต่างๆนะคะแบบเดือนหนึ่งอาจจะต้องครบกี่ชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปทำ
อืม
เราก็รู้สึกว่า มันไม่เหมาะกับเราเลยเพราะว่าชั่วโมงค่อนข้างสูง
เออทำไมไม่เหมาะอะ อืม
มากๆเลย เพราะว่าพอถ้าเราทำไม่ถึงชั่วโมงเท่าที่เขากำหนดไว้มันก็จะกลายเป็นว่ารายได้มันก็จะน้อย
ครับ ครับ
น้อยกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะเลย
อืม
แล้วเวลาที่เราแบ่งไปเราเริ่มรู้สึกว่า มันมากเกินกว่าที่เราได้รับ
ครับอ่า
ก็คือทำมากแต่ได้น้อย
ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
อ้าวแล้วมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับครั้งแรกอ่ะเหมือนเราวิ่งมาราธอนนะครับ
ค่ะ
มันยังไม่ได้ถึงเส้นชัยเนาะ
ค่ะ
วิ่งออกไปนิดเดียวมันก็เหนื่อยแล้วอะ
อา
มันอาจจะเป็นเพราะเหตุนั้นหรือเปล่า
มันอาจจะท้อก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ มันท้อก่อนหรือเปล่าครับไอ้นี้แบบไอ้นี้คุยเนาะจุนก็อยากให้คนทางบ้านแบบมองเห็นว่าแบบจริงๆแล้วมันท้อก่อนหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆทุกคนเวลาเริ่มต้นนะครับทำไปอ่ะมันจะไม่เห็นอะไรเลยครับ
อืม มันก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะ
ใช่มีแต่เรื่องเสีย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 
อา ก็คล้ายๆกับการลงทุน
ครับ
นะคะอาจจะมีเข้าเนื้อไปบ้าง
อืม เออใช่ใช่เรามองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับน้องฟาง
ถูกต้องไหมคะ ใช่ คือฟางเป็นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรหลายอย่าง
อืมอืมอืม
เป็นคนชอบทำอยากทำอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ด้วยค่ะมันก็เลยแบบว่าแบ่งเวลากับตัวเองไม่ถูก
อืม ครับ อืมอืมอืม
มากกว่าจริงๆฟางคิดว่าทุกคนสามารถทำตรงเนี้ย
ครับ
ได้
ครับ
แน่ๆ
ครับ
ใช่แต่ว่ามันอยู่ที่ใจ ว่าอยากจะทำหรือเปล่าอยากจะพร้อมลุยเลยหรือเปล่า
เออ ครับ ครับ
มากเสียกว่าเป็นความพร้อมของแต่ละคน
ครับ
มากกว่าค่ะ
โอเค
ลองคิดถึงช่วงโควิดนั้นอาหารปิดผับปิดเรายังไงฮะ
โอ้โฮตอน
เออทำไงอ่ะ
นั้นใช้คำว่า ถ้า ไม่มีระเบียบเกี่ยวกับ ในเรื่องของการเงินถ้าเราไม่ดูแลตัวเองไม่เก็บเงินณตอนนั้นคือแย่แน่
ครับ
แต่ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้หาช่องทางหารายได้ทางออนไลน์อะ
ๆ ตอนนั้นหันไปขายของออนไลน์ขายขนมค่ะทำขนมแล้วก็เปิดร้านค้าที่บ้านแบบนั้นค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ครับ
ก็เงินเก็บที่สะสมมาทั้งหมดก็เอามาใช้หมดเลยค่ะ
อืม ในโลกของความไม่แน่นอน
ค่ะ
น้องฟางจริงๆน้องฟางก็ผ่านโควิดมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ผ่านความไม่แน่นอนของเรื่องรายได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เรามีทั้งทำออนไลน์เปิดขายของออนไลน์ขายเพลงอะไร
ค่ะ
สมมุตินะสมมุติถ้าเกิดโลกมันเปลี่ยนไปครับคนไปฟังเพลงนอกสถานที่ลดลง
ค่ะ
การจ้างงานน้อยลง
ค่ะ
เราจะทำยังไง
ก็ คงจะต้องพึ่งในส่วนของโซเชียลมีเดีย
ครับ
เป็นหลักอยู่แล้วค่ะเพราะฟังจริงๆฟังมองว่ามันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแล้วดูจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้น
อืม
เรื่อยๆเลย
อืม
ในการที่คนที่จะแบบว่า ส่งของขวัญหรือว่าเข้ามาดูเราในช่องทางต่างๆเยอะมากๆเลยจริงๆคือฟังเห็นด้วยมากๆเลยในส่วนที่ฟางยังไม่ได้ทำอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัวของฟางเองในหลายปัจจัยที่เราอาจจะยังไม่ได้ทำนะตอนนี้แต่
ครับ ครับ ครับ
สนับสนุนมากๆเลยค่ะมองว่ามันไม่มีข้อเสียเลยด้วยซ้ำมีแต่ได้กับได้นะคะมีแต่ได้กับได้ทั้งนั้นเลยเป็นการทั้งสร้างตัวตนทั้งอะไรต่างๆมันไม่ใช่แค่ว่ามีฐานแฟนคลับไม่ใช่ว่าแค่มีคนมาส่งของขวัญให้แต่ว่าการที่พอเรามีฐานแฟนคลับแบบนี้
ครับ เออ ครับ อืม อืม
การไปรับงานตามร้านอาหารหรือว่าอะไรต่างๆก็
อืม มันก็ง่ายขึ้นเนาะ
ง่ายขึ้นถูกต้องค่ะง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้ที่ฟางมีฐานแฟนคลับในช่อง
ครับ ครับ
TikTok
อืมอืม
นะคะก็มาจากการที่เราลงวิดีโอสร้างตัวตนเอง
แต่ต่อเนื่อง ครับ
ใช่แล้วการไปเขาเรียกว่าการไปออดิชั่นตามร้านนะคะ
ครับ อืม
มันแทบจะไม่ต้องไปเล่นให้เขาดูเลยด้วยซ้ำใช
เออเพราะเขาเห็นเราในช่อง่ทางออนไลน์
เพราะว่ามันเหมือนเป็น portfolio ของเราเลย
อาครับ
ถูกต้องค่ะก็คือ ถ้าเรายิ่งทำโซเชียลมีเดียของเราให้มีฐานแฟนคลับให้น่าสนใจได้มากเท่าไหร่นะคะมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ในหลายๆทาง
อืมอืม ครับ
ฟังเชื่อแบบนั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอนค่ะ
ครับจริงๆจุนมองว่าฟางครับเป็นคนที่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ถูกต้อง
ถึงแม้ตอนเจอช่วงโควิดเนาะสิ่งที่เขาทำอะครับเขารู้เลยว่าเขาทำอาชีพที่เขารักไม่ได้เขาเปลี่ยนทันทีครับเป็นตัวตนของคนบนโลกออนไลน์ครับ
ค่ะ ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ <chuckles>
อยู่ให้ได้แล้วก็เมื่อกี้สิ่งที่ได้ยินจากน้องฟางอีกเรื่องนึงครับคือเรื่องของการวางแผนการเงินเนาะ
ค่ะ
รู้ว่าเป็นคนที่จัดการเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีแล้วทำให้เราสามารถจัดการตัวเองในช่วงวิกฤตได้ครับอันนี้ครับเป็นสิ่งที่จูนได้เรียนรู้จากน้องฟางนะพี่ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ REEZLIVE The Lesson Podcast